เวทไม่จบไม่ได้หรอกจบเถอะ เวทหาอะไร อ่ะอุ้มลงอ่ะมา อ่ะไป ทำอะไรอ่ะ เวทจะเอาอะไร ฮะ เมื่อกี้บนโต๊ะเราดูไปแล้วไงมันไม่มีอะไรเลย อ่ะแล้วเวทจะเอาอะไรคะเออผ่านไปแล้ว เออ อ่ะ หิวเหรอ หิวอะไรนี่มันเพิ่งเที่ยง เขาพยายามจะบอกอะไรสักอย่าง แหววที่หล่น คือมันขึ้นมาบนโต๊ะแล้วมันก็ไม่มีไงเวทเอ้ย อ่ะตอนนี้ไปในห้องแล้วเหรออ่ะในห้องในห้องในห้องนี้นะ เออ บนนี้เลยเนี่ยนะ ตรวจของ เวทมันไม่มีอะไรทุเรียนเนี่ยนะ เวทจะเอาอะไร เสื้อผ้า อุ้ย อันนี้เหรอลูกบอลไหมใช่ปะ ไม่ใช่แกคือมันไม่มีอะไรจริงๆเว้ย อ๋ออุ้ยตายอันนี้แน่เลยว่ะ แล้วรู้ได้ไงว่าอยู่ที่นี่วะ อันนี้เหรอ ใช่ปะใช่อันนี้ปะ แต่ว่ามันต้องเล่นกับแม่ใกล้ๆเพราะว่ามันแตก โอเคไหมนะมันเดี๋ยวมันเข้าคอให้เล่นเงียบเดียวแล้วก็พอละโอเคปะ ความสุขมากที่สุดเฮ้ยพอแล้ว มานี่ เดี๋ยวไม่พอเฮ้ยเฮ้ยพอก่อน เอามาดิเอามาดิเอามาดิพอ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  นั่งทับหัว โอเคพออุ้ย ตึ๊บเลยเฮ้ย เอามานี่ พอเวทเดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวไม่ต้องมาทำดุมานี่แม่ให้งับดีเดียวไงเออกัดแน่นไว้เฮ้ยพอ เขาจะปาเล่น พอ พอ